เจ้าของร้านขายเสื้อผ้าในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ แสดงความจงรักภักดีค่ะ โดยการแจกเสื้อเหลืองจำนวน 1,000 ตัวให้กับประชาชนในพื้นที่ ประชาชนค่ะยังคงแสดงออกถึงความจงรักภักดีและปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างต่อเนื่องค่ะ โดยเฉพาะที่ร้านนี้ค่ะ ชื่อว่าร้านไอเดียสปอร์ตตั้งอยู่บริเวณสี่แยกหน้าหอนาฬิกาอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ ซึ่งอยู่ในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่นะคะ ซึ่งเป็นร้านจำหน่ายชุดกีฬาอุปกรณ์กีฬาและเสื้อผ้า เจ้าของร้านก็คือคุณณัชชัยลิขิตการกูลค่ะ ได้แจกจ่ายเสื้อยืดแขนสั้นและแขนยาวสีเหลืองกว่า 1,000 ตัว ซึ่งสกรีนด้านหลังว่ารวมใจปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ ให้ประชาชนและวินมอเตอร์ไซค์ค่ะ ได้สวมใส่เพื่อแสดงถึงความจงรักภักดี และร่วมกันปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ โดยมีประชาชนที่ทราบข่าวค่ะมาต่อแถวรับเสื้อจนยาวเหยียดอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะ ทางด้านคุณณัฐชัยนะคะบอกว่า ได้แจกเสื้อสีเหลืองค่ะ ต่อเนื่องมา 3 วันแล้วกว่า 1,000 ตัว ซึ่งตอนนี้ก็ใกล้หมดแล้ว เพื่อร่วมการปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ และแสดงความจงรักภักดี เพราะทำแล้วตนเองค่ะสบายใจ ที่สำคัญคุณพ่อของตนเป็นคนจีนที่อพยพมาจากประเทศจีน และสอนเสมอว่าให้รักแผ่นดินเกิด ตนเกิดในเมืองไทยจึงต้องปกป้องแผ่นดินเกิด ทั้งชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ นอกจากนี้ในช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้ค่ะ ชาวหาดใหญ่ก็ได้รวมตัวกันที่บริเวณลานจัตุรัสนครหาดใหญ่ หรือว่าหน้าหอนาฬิกาในช่วงประมาณบ่าย 3 โมงค่ะเพื่อร่วมการปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์อีกด้วยค่ะ เจ้าของร้านขายเสื้อผ้าในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ แสดงความจงรักภักดีค่ะ โดยการแจกเสื้อเหลืองจำนวน 1,000 ตัวให้กับประชาชนในพื้นที่ ประชาชนค่ะยังคงแสดงออกถึงความจงรักภักดีและปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างต่อเนื่องค่ะ โดยเฉพาะที่ร้านนี้ค่ะ ชื่อว่าร้านไอเดียสปอร์ตตั้งอยู่บริเวณสี่แยกหน้าหอนาฬิกาอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ ซึ่งอยู่ในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่นะคะ ซึ่งเป็นร้านจำหน่ายชุดกีฬาอุปกรณ์กีฬาและเสื้อผ้า เจ้าของร้านก็คือคุณณัชชัยลิขิตการกูลค่ะ ได้แจกจ่ายเสื้อยืดแขนสั้นและแขนยาวสีเหลืองกว่า 1,000 ตัว ซึ่งสกรีนด้านหลังว่ารวมใจปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ ให้ประชาชนและวิน และวินมอเตอร์ไซค์ค่ะ ได้สวมใส่เพื่อแสดงถึงความจงรักภักดี และร่วมกันปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ โดยมีประชาชนที่ทราบข่าวค่ะมาต่อแถวรับเสื้อจนยาวเหยียดอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะ ทางด้านคุณณัฐชัยนะคะบอกว่าได้แจกเสื้อสีเหลืองค่ะ ต่อเนื่องมา 3 วันแล้วกว่า 1,000 ตัว ซึ่งตอนนี้ก็ใกล้หมดแล้ว เพื่อร่วมการปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ และแสดงความจงรักภักดี เพราะทำแล้วตนเองค่ะสบายใจ ที่สำคัญคุณพ่อของตนเป็นคนจีนที่อพยพมาจากประเทศจีน และสอนเสมอว่าให้รักแผ่นดินเกิด ตนเกิดในเมืองไทยจึงต้องปกป้องแผ่นดินเกิด ทั้งชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ นอกจากนี้ในช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้ค่ะ ชาวหาดใหญ่ก็ได้รวมตัวกันที่บริเวณลานจัตุรัสนครหาดใหญ่ หรือว่าหน้าหอนาฬิกาในช่วงประมาณบ่าย 3 โมงค่ะ เพื่อร่วมการปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์อีกด้วยค่ะ